ไร่อ้อยรื่นกลิ่นสวัสดีครับต่อจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราเดินทางออกมาจากแปลง ตำบลลำดวนอำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนสามทุ่ม ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มเศษๆนะครับมาถึงแปลงอ้อยพันธุ์ ที่ตัดไว้นะครับ รถเปล่าวิ่งมาสบายเลยครับ เดี๋ยวเราจะขนพันธุ์อ้อยขึ้นรถเวลานี้เลยนะครับเพื่อจะได้ทันพรุ่งนี้ จะได้ลงมือทำงานแต่เช้าครับช่วงนี้อากาศร้อนกลับมาคืนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปลงมือกันเลยครับ เป็นกองอ้อยนะครับที่ เอาใบอ้อยคลุมไว้นะครับป้องกันการแห้งนะครับ ก็ ไปไกลครับ ก็กันแดดไว้ก่อนนะครับ ก็ต้องโกยใบออกทุกกองครับเพื่อจะ คีบอ้อยขึ้น รถหกล้อคันนี้ครับ ครับตอนนี้ก็ มาเคลียร์ใบอ้อยออกก่อนนะครับก่อนจะเอาพันอ้อยขึ้นรถนะครับตัวนี้คลุมไว้เพื่อป้องกัน อ้อยมันแห้งนะครับ แดดจัดครับช่วงนี้หลังจากลมหนาวผ่านไป เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ตอนนี้ก็ใกล้เต็มแล้วนะครับ อีก เลยครึ่งกระบะมาแล้วครับ ทำงานกันสองคนนะครับ ก็ผมก็อยู่เรียงด้านบนนะครับเรียงอ้อย ให้มันเรียบร้อยนะครับมัดไหนที่มัน มัดไหนที่มัน ขวางคนอื่นก็ จัดเรียงเรียบให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นอ้อยตัดเข้าโรงงานก็จะมีการสับครับ เพื่อให้ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับให้เกิดความหนาแน่น ถ้าแบบนี้ก็ขนไปเท่าที่ใส่ได้ครับ เรา มันเป็นพันอ้อยครับเรามาสับไม่ได้นะครับ ครับตอนนี้ก็เต็มรถแล้วนะครับ เวลาห้าทุ่มเศษๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปที่แปลงปลูกกันครับ วันนี้เหนื่อยแล้วครับขอพักผ่อนก่อนครับราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ ครับตอนนี้ก็มาถึงแปลงปลูกแล้วครับ ทีมงานก็ทำงานกันตั้งแต่เช้านะครับลุกมาทำแต่เช้าเลย เดี๋ยวมาดูว่าได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตั้งแต่ปลูกมา ตอนนี้ก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ทีมงานทำงานหามรุ่งหามค่ำครับเพื่อให้มันเสร็จก่อน กำหนดสิบที่ว่าบอกว่าสิบวันเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ไม่กี่ไร่ครับ ก็ปลูกย้อนน้ำมาตลอดนะครับ ตั้งแต่วันก่อน มันก็จะช้ากับ เปิดน้ำใส่ถัง นะครับ ตอนแรกก็จะช้ากับ ยกอ้อย ขึ้นเครื่องปลูกก็เป็นเรื่องปกติครับ แต่มาช้าเพิ่มเติมก็คือ เอาน้ำใส่ถังเลยนะครับ เวลาในการทำงานมันก็เพิ่มขึ้น หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกหนึ่งวันพรุ่งนี้อีก มาดูกันว่า จะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นอีกไหม เราติดตามชม อี พี ต่อไปวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ